คุณภูมิธรรมเวชยชัย
ค่ะ
มันอยู่ในคลัง10 ปีมันก็มีปัญหาค่า
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับโชว์กินข้าว
ผ
10 ปี
อื
ู้เจ้า
มค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ทางคุณภูมิธรรมเองเนี่ยมีผู้สื่อข่าวก็นะครับแซวนะฮะบอกวันนี้ท้องเสียไหมนี่ภาพเมื่อวานนะอันนี้ภาพเมื่อวานที่ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็ทานข้าวที่โกดังที่อำเภอปราสาทที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยคือเมื่อวานเราก็นำเสนอไปในรายการเรานะฮะ
อา ค่ะ
หลังจากเมื่อวานก็เนี่ยทดลองชิมข้าวไปนะครับซึ่งทางรองนายกภูมิธรรมบอกว่าท้องไม่เสียนะ สบายมากนะครับเรื่องของการซาวข้าวนะครับก็บอกว่า ข้าวเนี่ยไม่มีกลิ่นหืนนะฮะเม็ดสวยมีความนุ่มความหอมนั้นอาจจะลดลงบ้างนะครับแม้จะมีปัญหาเรื่องของสีของเมล็ดข้าวมีฝุ่นแต่การซาวข้าวเนี่ยเพียงแค่5ครั้งนะครับไม่ได้ถึง15ครั้งเมื่อวานนี้ นะฮะตามที่ปรากฏเป็นข่าวออกไปอย่าไปทำให้เกิดความน่ากลัวใครทานได้ก็ทานไม่อยากทานก็ไม่ต้องทานผมไม่ได้บังคับนะฮะอันนี้คือรองนายกพูดนะไม่ใช่ผมนะยืนยันว่าไม่ได้มีเป้าหมายจะรื้อฟื้นนะครับเรื่องของโครงการจำนำข้าวไม่เกี่ยวกับเรื่องของการที่ทางคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีจะกลับไทยแต่ว่าเป็นหน้าที่ของตนที่จะนำข้าว 150,000 กระสอบออกมาขายครับเพื่อจะนำเงินกลับเข้าประเทศเนี่ยคุณผู้ชมฮะ200 ถึง 400 ล้านบาทเลยนะ
อืมค่ะ
อย่าใช้จินตนาการชี้นำความจริงนะครับสาวเมื่อวานนี้ไม่ได้ถึง15ครั้งนะครับทุกคนเป็นพยานสื่ออยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับประมาณสัก5ครั้งบวกลบที่เราทำแบบนั้นก็เพราะว่าข้าวมัน10 ปีเนาะมันก็จะมีฝุ่นข้าวมีอะไรอยู่เราก็ล้างให้สิ่งนั้นออกแล้วผมก็กินจริงๆนะผมบอกแล้วผมตายก่อน ถ้ามีพิษผมตายก่อนผู้ว่ากับผู้การจังหวัดตายด้วยกันอธิบดีคอนอตายด้วยกันมันกินได้ครับ หอมและอร่อยจริงๆยังนุ่มนวลนะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ก็นะฮะเป็นควันหลงจากเมื่อวานนี้นะกรณีการไปตรวจสอบข้าวนะครับ
ค่ะ แน่นอนนักข่าวเจอวันนี้ก็ต้องถามเมื่อวานกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่
นะคะ